เปลี่ยนยางที่ศูนย์ชื่อดังกับร้านทั่วไปอันไหนดีกว่ากัน
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
การเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายก้อนโตที่หลายคนนะครับ เกิดความสงสัยว่า เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนยางทั้งทีควรเลือกเข้าศูนย์เปลี่ยนยางยอดนิยม หรือเปลี่ยนตามร้านข้างทางทั่วไปดีกว่า วันนี้นะครับจะมาเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของแต่ละแบบกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
การเปลี่ยนยางที่ศูนย์ยอดนิยมนะครับ ข้อดี หนึ่ง มาตรฐานสูงกว่า ศูนย์เปลี่ยนยางชื่อดังนะครับ แทบทุกแห่งมักมีมาตรฐานในการทำงานสูง มีเครื่องมือที่ทันสมัยและช่างมีความรู้ความสามารถ สอง ครับ มีบริการครบวงจร มีบริการเสริมต่างครบครันเช่น การถ่วงล้อ ตั้งศูนย์ด้วยเครื่องมาตรฐาน บริการปะยาง รวมถึงบริการด้านอื่นๆ เช่น การเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนแบตเตอรี่ ซ่อมช่วงล่าง และอื่นๆครับสามครับ การรับประกันครอบคลุม ศูนย์เปลี่ยนยางนะครับ มักมีการรับประกันสินค้าและบริการที่ครอบคลุมนะครับ ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจกว่า สี่ครับ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปลี่ยนยางยอดนิยมมักมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจึงไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนโตสำหรับการเปลี่ยนยางแต่ละครั้งนะครับ ข้อเสียครับ หนึ่งครับ ราคาสูงกว่า โดยทั่วไปนะครับจะมีราคาสูงกว่าร้านข้างนอกนะครับ สองครับ คิวรอค่อนข้างนาน โดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงวันหยุดนะครับ อาจจะต้องรอคิวนานเป็นพิเศษ การเปลี่ยนยางที่ร้านทั่วไป ข้อดี หนึ่ง ราคาถูกกว่า ร้านเปลี่ยนยางโดยทั่วไปนะครับ มักจะมีราคาถูกกว่าศูนย์ชื่อดัง และสามารถต่อรองราคาได้ครับ ข้อเสีย มาตรฐานอาจไม่แน่นอน อาจแตกต่างกันไปในแต่ละร้านนะครับ บางร้านอาจไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย หรือช่างอาจมีความรู้ไม่เพียงพอ ส่วนใหญ่นะครับไม่มีโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ร้านเปลี่ยนยางทั่วไปนะครับ มักต้องจ่ายเงินเต็มจำนวน หรือหากเลือกวิธีผ่อนชำระก็อาจมีดอกเบี้ยได้ครับ การรับประกัน บางครั้งนะครับ อาจไม่มีการรับประกันสินค้าและบริการ ตัวเลือกอาจมีน้อย ร้านหลายแห่งนะครับ อาจมีตัวเลือกยางทั้งขนาด รุ่น และยี่ห้อที่เลือกให้น้อยกว่าครับ สิ่งที่ควรพิจารณาการเลือกเปลี่ยนยางนะครับ หนึ่ง งบประมาณ กำหนดงบประมาณที่ต้องการจะจ่ายในแต่ละครั้งนะครับ เพื่อให้สามารถกำหนดยี่ห้อและรุ่น รวมถึงคุณสมบัติของยางที่ต้องการได้ครับ สอง ครับ ความสำคัญของบริการ หากต้องการบริการที่ครบวงจรนะครับ และมีมาตรฐานสูง ควรเลือกศูนย์ชื่อดัง แต่ถ้าเน้นเรื่องราคาจ่ายเงินก้อนเดียวจบ อาจจะเลือกร้านทั่วไปได้ครับ สาม ครับ ความน่าเชื่อถือของร้าน ควรตรวจสอบรีวิวจากลูกค้าคนอื่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันสามารถหาได้บนสมาร์ทโฟน เช่น แอปพลิเคชัน Google Map เป็นต้นนะครับ โดยสรุปนะครับผม การเลือกเปลี่ยนยางที่ไหนดีขึ้นอยู่กับความต้องการและความสำคัญของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าคุณเน้นเรื่องความสะดวกสบาย บริการครบวงจร และมาตรฐานสูง ศูนย์ชื่อดังนะครับ จะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าคุณเน้นเรื่องราคา อาจเลือกร้านทั่วไปที่น่าเชื่อถือได้ครับผม อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ